นิติศาสตร์จุฬาเกียรตินิยม LSE London กฎหมาย Laws
ยกค่ะ เปิดค่ะ Congratulations ค่ะ คุณอยู่ทีมหมู
และไงก็ฝากบอกพี่ลูกเกดกับพีซด้วยนะฮะว่าที่ไม่เลือกผมนะฮะระวังตัวไว้เลยนะเพราะว่าผมเนี่ยจะพาชัยชนะให้กับทีมพี่หมูแน่นอนครับ
เจ้ไม่กลัวหรอกค่ะ
คนต่อไป แมนค่ะ
อืม
ขอเชิญยกค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกที่ยืนรอ mentor ก็ตื่นเต้นครับ เมื่อไหร่จะเปิดสักทีอะไรเงี้ย
เปิดค่ะ
ตายเหมือนปีเตอร์มาก Oh my god
ตอนนี้มีทีมหมูกับทีมพีชเลือกคุณนะคะ
ชอบมากตั้งแต่วันแรก จำขึ้นใจเลยว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง on my list. You are the first one on my list.
สำหรับพี่นะครับ แมนไม่ได้อยู่ใน list แต่แมนคือมามืด คุณเป็น star แล้วตอนนี้ everything now
ต้องขอบคุณพี่หมูมากๆนะครับ แล้วก็พีทั้งสองคนเลยที่เลือกผมแต่ผมคิดว่าผมคงเลือกพีทแล้วกันครับ
โอ้ วาลา
Congratulations ค่ะ
แต่ผมคิดว่าแมนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีกับทีมพีชเพราะว่าแมนน่าจะสอนพีชได้เยอะในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ethic ในการทำงาน
ก็ดีนะก็ช่วยกันโต ทุกคนช่วยกันเสริมให้ตัวเอง
นี่เขาก็มีสไตล์ของเขาเนาะ
ถ้าพร้อมแล้วยกค่ะ เปิดค่ะ เชิญค่ะคุณอยู่ทีมพีชค่ะ
yes กันเพื่อนพีทพีทเพื่อนกันกันเพื่อนพีทพีทเพื่อนกัน ก็คงพากันมัน
นิกกี้ค่ะ
ชอบมาก ชอบตั้งแต่แรกเลย
เชิญยกค่ะ เปิดค่ะ
โอ้ยพี่ like attitude น้องมากนะคะ You have sex appeal and you got a great body นะคะ แล้วพี่มั่นใจว่าพี่จะสามารถที่จะช่วยน้องพัฒนา acting modeling I can do for you so I hope you pick ทีมลูกเกดค่ะ
พี่ไม่ได้เห็นนิกกี้เฉพาะประเทศไทย นิกกี้สามารถเป็น international model ได้
เออจริงด้วยว่ะ เอ๊ะหรือว่าเขาจะเหมาะกับพี่หมู
พี่อยู่ใน fashion มา 20 ปี พี่มี connection ทุกเอเจนซี่ทั่วโลก สิ่งที่ you มีตอนนี้ ต้องการ polish นิดเดียวเท่านั้น นิกกี้เป็นคนที่เรามองเห็นศักยภาพมาก ๆ คนนี้น่าจับตามอง
คือทุกคนมี connection เนาะเราเองก็มีเหมือนกัน
น้อยกว่า ช้ากว่า เราเกิดก่อน
ช้ากว่าไม่ได้นับความสนิทนะครับ
ดูเหมือนเขาลังเลอะแต่ยังไงก็ต้องดึงกลับมา ต้องดึงมาอยู่ทีมลูกเกดให้ได้ พี่รู้ว่าน้องอะอยากจะอยู่ในวงการบันเทิง You need guidance and I can give it to you. I can take you there.
I don't think you can do that.
Connection whatever doesn't mean anything. วินัย ความเพียร และความตั้งใจ
I have วินัย
เราก็มีวินัย
I have วินัย มันก็อยู่ที่น้องแหละว่า you คิดว่า mentor คนไหน could do the best for you.
Copy paste.
ก็ผมขออนุญาตเลือกพี่ลูกเกดครับ
Congratulations ค่ะ คุณอยู่ทีมลูกเกดค่ะ
นี่
เปิดค่ะ Congratulations ค่ะ คุณอยู่ทีมหมูค่ะ
ดีใจที่สุด
คนต่อไป แจ็คค่ะ
อีกแล้ว
เปิดค่ะ
Hello
หาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แจ็คเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาสามารถไปทำอะไรต่อได้เยอะ Superstar, you have this superstar quality, no doubt about it, and you have this natural charm. I think the fact that we all three want you. So with your attitude and the way you approach the world, I think you can conquer the world.
What you need. Wherever you're missing, we all have something to give you. Who you think is the best mentor for you? I think that you should come with me. If you come to Team Lukkade, I have a full package. I've got a family of 15 girls who will help guide you as well. Yes. แต่ก็ต้องเอาลูกสาวมาล่อนิดนึง <laughs> เร็วไหมอ่ะ
Actually, I want him so much. I googled everything in Chinese, but I'm prepared my homework. I so wanted him. So I googled all my speech in Chinese. Xiao Jing Nian Xin, you're a superstar.
อาจจะอ่านไม่ถูกว่ะ
I can't pronounce it.
แต่จริงๆ ขอชื่นชมพี่หมูอุตส่าห์ไปจริงจังไปค้น Google มาแล้วก็อ่านนี่
Firstly, I want to say ขอบคุณเลือกผม long time ago จะทำให้เต็มที่ครับ
Oh. Wow.
My answer is ทีมลูเกตครับ
Congratulations to ทีมลูกเกดนะคะ
นี่เห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับ
หล่อจัง
ไม่รู้นะเมื่อกี้ก่อนเปิดประตูพี่หมูยังบอกว่าน้องพีเคเหมาะกับพี่ พี่ก็คิดอย่างนั้น พี่คิดว่าน้องเหมาะกับพี่เรามีอะไรที่เราคิดว่าคล้ายกันมัน similar มาก
PK กับ Peach มีอะไรที่คล้ายกันมาก แต่พี่คิดว่าสิ่งที่ Peach มี PK มีหมดแล้ว เพราะฉะนั้น PK ไม่ต้องการ mentor Peach PK ต้องการ mentor หมัวสวา
ถ้าคนเดียวก็น่าจะง่ายกว่ามันไม่ต้องเลือกอะไรอย่างนี้แต่โฮมมีพี่หมูและพี่พีชเขาสู้กันอย่างนี้เราคิดไม่ถูกเลยครับ ผมคงเลือกพี่พีชครับ
Congratulations ค่ะ คุณอยู่ทีมพีช นัทค่ะ วิน
นายแบบ
เฮ้ย
ทำไมพี่เอาว่ะ
เขาไม่ใช่ type เราตั้งแต่แรกเลยเหมือนกัน ก็ไม่เหลือ
เสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ใช่ The Face มิกกี้ค่ะ
เฮ้ย
หล่อจัง
มอสค่ะ
I know it.
มีอยู่สองคนเนี่ยที่จะสู้ให้ตายตายเลยอะถ้าไม่ก็จะเอามีดแทงเลยอะ <laughs> แทง mentor นะ คือกันกับมอสค่ะ มานี่เลยค่ะ
Congratulations ค่ะคุณอยู่ทีมลูกเกดค่ะ ขอเชิญ M ค่ะ เสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ใช่ The Face
You see how he was breathing?
ต่อไป Third ค่ะ
I like him a lot.
ตั้งแต่วันสัมภาษณ์ด้วย
นี่
ดีใจด้วยค่ะ คุณอยู่ทีมหมูค่ะ
ยกด้วยได้ไหมอะยกด้วยได้ไหมอยากได้เต็มแล้ว
ตอนนี้โลกของ fashion เป็น androgynous หมด เพราะฉะนั้นเติร์ดจะเป็นอีกหนึ่งม้ามืดในรายการ The Face Men
ดีใจมากเหมาะแล้ว เหมาะแล้วดีใจมาก
ณเวลานี้ทุกคนที่อยู่ในทีมเราอ่ะไม่ได้มีอะไรเป็นรองเลยครับ
พอมายืนมองแล้วนะ ทีมลูกเกด6คน ดูเหมือนบอยแบนด์มากเลย
บอยแบนด์ ผมว่าเล่นศาลากลางจังหวัดน่าจะเหมาะครับ
นี่อยู่เขตนนทบุรีค่ะ
ทีมพีท เป็นทีมแชมป์จ้ะ แค่นั้นเลยจ้ะ
ทีม พีชก็ น่าจะไปเล่นในสนามเด็กเล่นได้ทั้งทีม Time to work Peach
พีทก็ประสบการณ์เยอะในระยะเวลาที่สั้นมาก พีทก็ไปไกลมาก ก็ไปไกลมากจริงๆอะจบ